ดูทุกคนเนื้อปลากระเบน โอ้โห เป็นเส้นๆเลยทุกคน เพิ่งย่างเสร็จใหม่ๆนะฮะเดี๋ยวเราจะกินคู่กับน้ำพริกไข่ปูม้านะครับแล้วก็น้ำพริกเนื้อปูม้า นี่ทุกคนดู ตักขึ้นมา ไข่ปูม้าเป็นก้อนๆทุกคนดูใส่ลงไปเลยฮะผมขอตักเนื้ออีกนิดนึงดู โหเนื้อปลากระเบน หืมใส่น้ำพริกไข่ปูลงไปนี่ทุกคนหน้าตา บิสมิลลาห์ อีกขวดนึงเป็นเนื้อปูนะครับนี่ทุกคนดูเนื้อปูล้วนๆนี่ ใส่ลงไปแล้วก็สตอ ผักสดนะสตอลงไปนะครับ ขอเนื้อกระเบนอีกนิดนึงหืมสตอน้ำพริกไข่ปูน้ำพริกเนื้อปูข้าวสวยทุกคนเนี่ยคำนี้คำใหญ่มาก อืม ฟินแล้ว แล้วก็นี่เป็นน้ำพริกกะปินะฮะ นี่ทุกคน แล้วก็เนื้อปลากระเบน หืม ยังไงทานลงไปนะครับ ข้าวสวยน้ำพริก กะปิน้ำพริกไข่ปูน้ำพริกเนื้อปูทุกคน อืม กระเจี๊ยบทุกคนน้ำพริกไข่ปู อืม อืม ใครสนใจนะครับคลิกตรงตะกร้าตรงนี้ตอกตรงหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับสามแล้วกุ้มนะครับ อืม